ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับ Breaking News Breaking News กันเลยทีเดียวนะครับผมก็ล่าสุดนะครับล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ ก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่า BG นะครับรอรับนะครับยะโฮดารูตาซิมนะครับผมก็ confirm ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าดิโอโก้นะครับก็จะ comeback กลับมาสู่ไทยลีกนะครับมาสู่ทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผม นะครับรอรับได้เลยนะครับผมเมื่อประธานยะโฮดาริวตซิมนั่นเองนะครับผมก็ยืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าดิโอโก้เตรียมย้ายกลับไปค้าแข้งที่ไทยลีกอีกครั้งนะครับหลังหมดสัญญากับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็เขายืนยันไว้แล้วนะครับผมอ่ะในส่วนของรายละเอียดก็บอกว่าตวนกูอิมาอิลบิล อิบรอฮิมนะครับผมเป็นมกุฎราชกุมารแห่งรัฐยะโฮนะครับและ ประธานสโมสรยะโฮดารูตาซิมนะครับยืนยันดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตกองหน้าชาวบราซิลนะครับเตรียมย้ายกลับไปค้าแข้งในโตโยต้าไทยลีกอีกครั้งช่วงเลก 2นั่นเองนะครับผมฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับ กองหน้า วัย 33 ปีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดมาโดยตลอดหลังกำลังจะหมดสัญญากับยะโฮช่วงสิ้นปีนี้นะครับกระทั่งล่าสุดในส่วนของตวนกูอิมาอิลบินอิบลอฮิมนะครับผมก็ยืนยัน กับผู้สื่อข่าวระหว่างงานแถลงข่าวเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2563 ด้วยตัวเองว่านะครับดิโอโก้จะย้ายกลับไปค้าแข้งที่ไทยลีกอีกครั้งและขณะเดียวกันทีมก็ได้กองหน้าต่างชาติรายใหม่อย่าง คามิโล ดาซิวานะวัย 32 ปีนะครับจาก มาซาลันนะครับมาซาลันจากลีกเม็กซิโกนั่นเองนะครับผมมาแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับคาดว่าดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตจะย้ายกลับมาค้าแข้งโตโยต้าไทยลีก กับทีมจ่าฝูงอย่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดหลังสุรชัยจุลภัทรพงศ์ในฐานะผู้อำนวยการสโมสรก็เผยให้บทสัมภาษณ์ยืนยันว่าทีมปิดดีลกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเหลือเพียงเดินทางมาเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับในช่วงเลก 2 นั่นเองนะครับก็สำหรับ ดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตนะครับผมก็เป็นที่รู้จักกับแฟนของแฟนบอลไทยเป็นอย่างดีในสื่อวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีนั่นเองครับเมื่อเคยฝากผลงานยอดเยี่ยมสมัยอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยิงไป 133 ประตูเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมและคว้าแชมป์ทุกรายการก่อนย้ายออกไปอยู่กับยะโฮดารูตาซิมนะครับพร้อมช่วย ทีมคว้าแชมป์ลีก 2 สมัยติดต่อกันรวมถึงแชมป์ ในส่วนของถ้วยฟุตบอลถ้วยถึง 3 ใบเลยทีเดียวนั่นเองนะครับก็ยืนยันไปที่เรียบร้อยนะอันนี้เป็นทวิตเตอร์นะเดี๋ยวเป็นทวิตเตอร์เดี๋ยวผมขอ เอาทวิตเตอร์ของมกุฎราชกุมารขึ้นก่อนนะนี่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 นะครับนี่ครับเขาก็บอกไว้นะครับนี่ครับ นี่เขาก็บอกไว้เลยนะครับผม อันนี้บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็Official Yahoo เนี่ย at official Yahoo นะครับผมมกุฎราชกุมารก็ have confirmed that Diego Santo would be leaving the club and heading to Thailand. Is rumored test he is joining BG ปทุมนี่เขาเน้นมาเลย BG ปทุม joining BG ปทุม the player replacing him is Camilo da Silva นะ who played for Querétaro นะครับ and Tijuana เหรอน่าจะเป็นทีมสโมสรในเม็กซิโกนะ in the Mexican League มาจากเม็กซิโกเลยนะนะครับสำหรับนักเตะกองหน้าตัวใหม่ของยะโฮร์ดารุลตะซิมนะครับแล้วก็ คว้าตัวไปนะครับสำหรับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองอันนี้คือ confirm ยืนยันอย่าง Official นะครับ Official นะครับทวิตเตอร์ของมกุฎราชกุมารนะครับผมหรือว่าชื่อเต็มของมกุฎราชกุมารอ่านยากนิดนึงนะ เป็นประธานสโมสรเนาะตวนกูอิมาอิลบิล อิบรอฮิมนะเป็นมกุฎราชกุมารแห่งรัฐยะโฮนั่นเองนะครับที่เขาเป็นเจ้าของสโมสรยะโฮร์ดารุลตะซิมด้วยที่ได้มายืนยัน confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วบีจี ปทุมยูไนเต็ดรอต้อนรับดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตได้เลยนะครับเป็นสีสันคึกคักคึกคักสู้ซ่ากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ แฟนบอลบีจี ปทุมยูไนเต็ดและก็วงการฟุตบอลไทยนะครับในเลกแรกนี่ว่ามันแล้วนะเลก2นี่เสดวแห้วกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือน คุณแอบเหงาที่เสาไฟ คุณคิวส์เปเปอร์มาเช่ คุณ 4315 วรพงษ์นิยมญาติ